สวัสดีค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับช่วงที่ 2 กับเนื้อคู่ MC Challenge นะจ๊ะ ฉันใส่แว่นทำไม ฉันไม่รู้เหมือนกัน งั้นฉันถอดแต่ฉันไม่รู้ แต่ว่าที่รู้คือตอนนี้แบบมีพลังออร่าอารอเลยกับ MC Search อีกคนหนึ่งไปรู้จักกันเลยกับโยชิสามตบมือ
สวัสดี
มามามา
สวัสดีครับนะครับผมเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย ไม่ใช่อะไรนะ
อะไร
เฮ้ยเชื้อหลุด
อะไร เชื้อหลุด
เออ
โอ้โห
เอาพูดกันไปพูดกันไป
จะอ่อยกันตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็แบบบางทีก็แบบเหงามาตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้
อะไร
เฮ้ยแต่มันหลุดจริงจังอันเนี้ย
พันๆไว้ก่อน
พันๆไว้ก่อนเดี๋ยวพันๆไว้ก่อนว่ามันหลุดจริงจังอ่ะมันหลุดจริงจังอ่ะ
เจ๊ทำไมปากเจ๊ดูแฉะแฉะยังไงก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
อะไรนะ
ทำไมปากดูแฉะแฉะอะไรเนี่ย
น้ำลายไหลไม่อยากกินยาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องของกูเองได้
นี่นี่นี่ นี่ นี่
อยากจะบอกปกติอะไม่เคยถนัดถอดไอ้ยถนัดผูกถนัดแต่ถอด
ถอดอย่างเดียวโอเค
มือเดียวด้วยจ้ะ
ให้แนะนำตัวหน่อยให้แนะนำตัวหน่อย
จัดไป
สวัสดีครับชื่อโยชิสั่งนะครับผม
ชื่อโยชิสั่งชื่อจริงชื่อโยชิจริงๆปะ หรือว่ากระแดะเอง
เป็น ไม่ใช่เมื่อก่อนอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังที่มาของชื่อ
มันมาจากเมื่อก่อนเลยกี่ปีที่ผ่านมาล่ะ
เมื่อ โอ้นานแล้วนานแล้ว
ไม่ต้องยาวมากนะเอาสั้นๆรวบๆ
ก็เมื่อก่อนอะผมเล่นบาสเห็นอย่างนี้เป็นนักบาสนะครับ
โอ้
ไอ้อย่างนี้เป็นนักบาส
เตี้ยๆเห็นเตี้ยจะพูดไปเลยตรงๆเห็นเตี้ยๆอย่างนี้เป็นนักบาส
อย่า อย่าพูดว่าแหม อย่าว่าเตี้ยแหมเห็นเตี้ยอย่างเงี้ยก็ทำให้เพลียได้นะจ๊ะ
เอา
โอ้
โอ๊ยกูจะบ้า
เอาละครับ
มาต่อและ
โอ
คือ
เพราะ
เคมาสัมภาษณ์ต่อครับ
ตอนผมไปเล่นบาสเนี่ยก็มีลุงท่านหนึ่งเขาไม่ค่อยรู้จักชื่อผมไงส่วนใหญ่เขาเรียกไอ้เบอร์เก้าเบอร์เก้าเ
ครับผม
ไอ้เบอร์
ฮ้ย
9
พอลุงนะลุงเขามาขายน้ำไงเขาบอกเอ้า แกก็เรียกโยชิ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 มัตสึอะไรอย่างเงี้ยทุกคนในสนามบาสเขาเรียกกันว่าโยชิ
เดี๋ยวก่อน โยชิมัตสึคืออะไรวะ
ครับ
เออคืออะไรมันคืออะไรชื่อญี่ปุ่น
ไม่เคยเห็นหน้าเห็นหน้าตาพวกญี่ปุ่นอะไรเกาหลีอะไรอย่างงี้ไง
มันมาจากหนังเรื่องอะไร
แล้วมัน
อยู่ดีแกเรียกขึ้นมาเลย
เดี๋ยว อยาก
ครับ
ถ้าเดี๋ยวทีมงานเอาทีมงานแข่งกับทางบ้านเลย
ว่ายังไง
search โยชิมัตสึคืออะไรกูว่ามันเป็นซอสปรุงรสอ่ะ
มาเดี๋ยวผม เดี๋ยว เดี๋ยว search ให้เดี๋ยว search ให้เดี๋ยว search ให้
เออก็อาจจะ
เออลอง
ต่อเลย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 
มาจากการ์ตูนญี่ปุ่นก็ได้
เอออ่ะต่อแล้วยังไงต่อก็เลยบอกตั้งแต่วันนั้นไม่ใช้คำว่าสั่งอีกแล้ว
คือตั้งแต่คือคนในสนามบาสอะเขาไม่รู้จักชื่อไงเขาจะเรียกแต่ไอ้เบอร์เก้าไอ้เบอร์เก้าอะไรอย่างเงี้ยพอลุงนะเขาเรียกโยชิปุ๊บเขาก็เรียก
ไอเบอร์ 9นี่ไม่ใช่9นิ้วนะ9มิล
แหม รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ก็แบบบางทีก็แบบดูจากตาผ่านๆ
ดูยังไงวะ
ไม่ดูจากตาผ่านๆเลยอ่ะต่อมา
อันนี้หาจริงเหรอเนี่ย
อ่า
อะไรอายุเท่า
อ่ะจริงอ่ะจริง
เขาหาจริง
ไหร่
อ่ะจริงอ่ะจริง
อายุเท่าไหร่การศึกษามีไหมทำงานอะไรอยู่บอ
ครับก็
จัดไป
กสิ
อายุ23นะครับถึงแม้น่าจะดูเหมือนสัก18อะไรอย่างเงี้ย
ทุย
<laughs> ก็จบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
อ่ะต่อ เวลาพูดไปแบบเกลียดใครหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
เวลาพูดกับกล้องหรือเวลาพูดกับใครก็ยิ้มบ้างอะไรบ้าง
ยิ้มตลอด
ไม่เหมือนฉันเพราะว่าฉันเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ดูดีแล้วก็อัธยาศัยดีตลอดเวลา
ไม่ น้องเขายิ้มให้เจ๊ตลอดไง
อ่า
คือบอกได้เลยว่าไม่ได้เป็นผลนะเพราะว่าแบบเป็นผู้หญิงที่แบบมีผู้ชายเข้าหาเยอะ
เฮ้ยนี่เขาเตรียมมาเยอะนะเขาเตรียมมาเยอะต้อง
ผู้หญิงที่ใกล้เคียงกับเธอ
อ่ะเขาเตรียมมาเยอะใช่ไหมอ่ะไล่มาหน่อยไล่มาหน่อยอ่ะสักเรื่องสักเรื่องสักเรื่องมา
เออต้องสุยเยอะ
อาจัดมาจัดมา
อ่ะเปิดมาเลยมาอ่ะลองเล่าข่าวเต้าข่าวสักเรื่องสิมาฉันอยากจะรู้จริง
เอาข่าวสักเรื่อง
อ่า
ๆสักเรื่อง
เรื่อง
ๆเอาแบบเด็ดๆเลย
อะไรนะ
อ่ะอย่าลิ้นไก่สั้นใส่นะอ่ะมาเร็วๆมา
เรื่องอะไรนะไอ้ผู้หญิงอะไรนะที่
เด็ดๆเลย
อะไร
ว่า คราวก่อนอ่ะที่ว่าอะไรนะผู้หญิงที่ขายบริการปะ
อะไรมึง
ไอ้
ขายบริการ
จะพูดอะไรพูดเลยพูดอะไรพูดเลย
ไม่คือผมไปอ่านกระทู้หนึ่งมา
อ่ะแล้วไง
ครับ
เกี่ยวกับ คือผู้หญิงคนหนึ่งอะเขามาออกเขาเรียกว่ารายการอะไรอะผู้หญิงขายบริการอะบอกว่าเออเขาเจอผู้ชายมาทุกรูปแบบ
ครับ
มีแบบไหนบ้างสรุปมาเลยมา เอาแบบที่แกคิดว่าแบบเขาเอาไม่ต้องเติมไข่อะไรเข้ามาเดี๋ยวฉันด่า
ก็
เฮ้ย
เออ
ด่าเองเลยเหรอ
คือรอด่าแล้วไง
เป็นแบบไหนครับโยชิอ่ะสแกน
เอ ออ้าว
คือ
เกย์
อ้าว
ผมก็ไม่รู้ผมไม่เคยใช้ไงเข้าใจว่าผมไม่เห็นผมอย่างนี้ผมไม่เคยใช้นะครับ
สิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงเอาสองคำถามมาจั่วอันเดียวกัน
เออ
อ่ะหญิงขายบริการส่วนหญิงขายบริการอันนี้ไว้ก่อน
อ่าโอเค
ช้านะสมองช้านะเราเอสเอก็ถามว่าเป็นแบบไหน
เป็นเอาแล้วไง
เป็นแบบไหน
นี่มีคนโชว์นิ้วแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
แต่บอก บอกว่าผู้หญิงผู้ชายบางคนอ่ะที่ไปซื้อบริการอ่ะผมแบบบางทีเบื่อ
เดี๋ยว
อ่ะ
มึงจะข้ามเรื่องทำไมเขาถามว่ามึงเป็นแบบไหน
ผมเป็นแบบไหน
เออ
เออ
ผมเป็นผู้ชายสิอ่ะใครถามใครถามจะลองไหมจะลองไหมจะลองไหมนี่คนถามผู้ชายผู้หญิง
เป็นผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกัน เออ
ผู้ชายถามแน่นอนจะลองไหม
เอาจริงจริง
เอ
นี่คือถามเขาใช่ป่ะ
ออย่าเลย
นี่
จริง จริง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 
อีอีด้วยนะอีอี
เชื่อฉัน
เอยเออเออกูว่าเออเออเออว่ะกูเริ่มเชื่อแล้วว่ะเป็น
ยังไงครับ
บอกเบอร์เลยบอกเบอร์ไปเลย
ผู้ชายว่ะ
เออเออ
เบอร์อะไรเบอร์ห้องเบอร์มือถือ
เอาจริงๆนะถ้าเอาขนาดนี้นะกูว่าเอาเบอร์เลขบัญชีให้เขาไปเลยให้เขาแบบเสียวๆเลยป่ะเออ อ่ะแล้วถ้าเกิดสำหรับอ่ะสาวบริการมี type ไหนบ้างที่นางเจอมา
บางคนก็เจอหื่นมากๆอ่ะแบบโอ้โหซัดไม่ยั้งปั๊บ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 เครื่องในกูแทบพัง
อ่ะมาเสร็จซัดเลย อ่ะ
บางคน
อุ้ย
เฮ้ยแล้วสาวบริการมาซัดไม่ยั้งเครื่องในแทบพัง
เวลากล้องเขาแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนเวลากล้อง
ไม่ใช่
ทำไงวะ
เดี๋ยวก่อน
คือ
เวลากล้องเขา insert ฉันกับสั่งสองคนเรารู้สึกเหมือนแบบคู่ match กันปะ
เหมือนเป็นคู่เนี่ยเป็นเนื้อคู่กันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่อ่ะเหมือนแบบ สองสีอ่ะ before และ after
<laughs> แล้วก็เล่นตัวเองก็เป็นเนาะเออดีเว้ยเฮ้ย
เออก่อนอาบแดดแล้วหลังอาบแดดอ่ะ
ครับ
แล้วก็อ่ะมาทีแรกแล้วซัดเรียบละอะไรอีก
อ่ะ
ไอ้ก็บางคนก็แบบอาจจะดูผู้ชายเรียบร้อยอย่าง feel อย่างเงี้ยก็ไปเรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
ครับ
โอ้โห
อะไรเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไปถึงเตียง
ดูเรียบร้อยไง
แล้ว
ไปถึงเตียงปุ๊บกรี๊ดใส่เลยนะ
อ้ายสีไม่อย่ามาโดนอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่แบบคือเข้าไปแบบว่าดูเรียบร้อยข้างนอกภายในเรียบร้อยแบบว่า
ยังไงยังไง
อ่า
เออมีแฟนด้วยนะบางคนมีแฟนมี
ครับ
เออ
เมียแล้ว
อ่า
อ่ะเขาต้องแบบรักษาภาพพจน์ไงให้ตัวเอง
เออ
อืม
ดูเรียบร้อยแต่พอไปถึงปุ๊บไปซื้อบริการแล้วโอ้อีกรูปแบบหนึ่งเลย
ยังไงอะยังไงอะยังไงอะนึกภาพไม่
เฮ้ยเขาเก็บกดไง
เหมือน
ออก
เขาเก็บกดเขาเก็บกด
เก็บกดเก็บกดไง
แสดง
อยากจะได้เหมือนแบบ
หน่อย แสดง
อยากได้นางเอกมาแสดงคู่ไหมนี่เจ๊เลย
โอ้ ยากเลยอะ
ไม่ต้องอันนี้เอาอันนี้ตัวชายล้วนเลยมาอ่ะลองนี่ลอง
ยากยากยากผมไม่เป็นไม่เป็นจริงๆไม่เป็น
อะไรอะ ทำไมมันมีพูดประโยคไหนหรือว่าแสดงอะไรบ้าง
ไม่เขาแค่พูดมาบอกว่าเหมือนกับอีก
น้องๆ500ป่ะ
อะไรฮะ
500ว่าหลุดยัง
อ่ะ โอ๊ย
โอ้
แล้วนี่วันนี้ก็จะรู้ไหมเนี่ยก็อยากรู้บทบาทสมมติ
อ่ะจัดมาจัดมา
อ่ะ พูดอะไร
แต่ยังไงเอ้ยอยากเธอเนี่ยเดี๋ยวพี่นี้พี่ให้ทิป1,000อ่ะวันนี้ทิป1,000นะ
มีปะ
เฮ้ย
อ่า
ขอถ่ายแหกให้ดูหน่อยแหกแบบเอ้ยท่านั้นอะขอถ่ายไว้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ย
แหกโอเควันนี้
มันขนาดนั้นเชียว
เออถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้
เป็นงานเข้าใจเป็นงานเข้าใจจบรายการไปฮาโลวีนกันที่ไหนก็ฉันถามไปตั้งนานแล้วว่าจะไปฮาโลวีนกันที่ไหนก็ตอบมาสิจ๊ะ
บอกผมด้วยบอกผมด้วย
อะ
บอกผมด้วยนี่
รู้สึกว่าจะไปแถวไหนทองหล่ออันนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่แต่งตัวเรียบร้อยเอ้ยวันนี้ผมแต่งตัวพร้อมแล้ว
ไปไหน อะไร
พร้อมจะออกไง
แต่งตัวพร้อมแล้วฉันก็เชื่อเพราะว่าแม่งใส่กางเกงรัดไข่กันทั้งคู่เลย
อือหือ
เนี่ยทุกวันนี้ผู้ชายใส่กางเกงรัดไข่กันหมดเลยค่ะ
มันคือจุด
เออดี
เอ้ยเธอก็รัดเหมือนกันนะ
ขาย
เออ
รัดอะไรครับ
หมายถึงว่าแบบผ่าแล้วผ่าแล้วเฉาะแล้วแล้วก็ถอดแล้วโอเค จบอ่ะมาแล้วมีแบบไหนอีก
แต่ที่ฟิลเคยเจอนะมันเหมือนเดิน
ที่ฟิวเคยเจอคือฟิวเคยไปจากประสบการณ์จริง
ไม่ก็ไปเดินกับเพื่อนไงเพื่อนที่เป็นด้วยกัน
ไม่ทันแล้วล่ะ อ่ะต่อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดินแถวนั้น
อ่ะ
แล้วแวกนั้นกำลังจะขึ้นรถเมล์แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เขาพูดถึงผู้หญิงแบบอาบอบนวดคือบางทีไปเดินแถวนั้นมันก็มันก็ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่บาร์โฮสนะ
ก็ไม่ใช่บางหอย
อยู่ตามแผงลอยไหมแก
ไม่แถวข้างทางก็มี
ข้างทางก็มีแถวไหน
โอเคโอเค
ไม่งั้นฟิลไม่บอกหรอกว่าน้องน้อง500 500พร้อมถุงยามีห้องด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่
อ่ะ
โอ้รู้แน่นรู้แน่นรู้จริง
หรอกเออ
ไม่ไหวอะเด็กพวกนี้อะไรไม่รู้ฉันเป็นคนอ่อนต่อโลกไม่ค่อยได้จ่ายตังค์
ก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์แต่ตอนนั้นประมาณ4 ทุ่มแล้วก็เดิน
เออ
ครับ
ไปกับเพื่อนเก้งคนหนึ่ง
เออ
อืม
เดินเดินไปแล้วเขาก็จับ น้องน้อง
อืม
เที่ยวไหม
อืม
เที่ยวไหมแล้ววันนี้เมียมารับหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็เออ แล้วเราก็เดินไปแบบออกสาวแล้วไง
มันไม่
อ่า
ออกสาว
ยอมตอบอีกแล้วมันไม่ยอมตอบมันไม่
ออกสาวปึ๊บปึ๊บ
เอ้ยนั่นเกาะด้วยเกาะด้วยไงเอา
ยอมพูด
แล้วออกสาวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วไงเอาแล้วไง โยชิสังสวยละ
น้องน้องเที่ยวไหมแล้วก็ส่งสายตามา
เออ
อ่า
รอนี้ พี่ <laughs> พี่
เออ
ครับ
เป็นตุ๊ด
แต่วันนี้นางก่อนนางจะมานางบอกว่าเดี๋ยววันนี้ฮาโลวีน
ฮาโลวีน
เดี๋ยวนางจะมานางจะมาสาวแตก
เออ
เอาจริงเหรอเฮ้ยอยากเห็น
เออ กูก็งงว่าสาว
โอ้ยไม่
เจอมาตั้ง
แตกยังไง
ได้มัน
3-4 สัปดาห์
วะ
ก็ได้แค่นี้แหละจริง
แล้ว เฮ้ย เอาเยอะกว่านี้ได้ไหม
ทำไมหรือว่าต้องเอาเรื่องแบบผัวเมียเมียถึงจะแบบสาวแตกถึง
เฮ้ยอุตส่าห์แบบว่า
ๆเฮ้ย
คาด
แบบเมา
ไม่ได้
หวังไว้เ
มัน
หรอก
ฮ้ยสัปดาห์แรกนี่คาดหวังไว้เยอะมากเลยนะเนี่ย
เออ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยตะกี้ก็อุตส่าห์มาสวมรอยยังมีคนเขาคิดเลยว่าแบบว่าจะมาเสียบแทนน็อตแล้วเหรอเขายังตกใจกันอยู่เลยถามว่าน็อตยอมไหมตอบ
ไม่ได้เพื่อน
ยอม
บ้า
เสียบอะไรนะเสียบอะไรนะ
บ้าแบบ
อะไรนะ
เสียบอะไรนะเมื่อกี้ว่า
จะมาเสียบลง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่เสียบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเซนเซอร์ตีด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 
เขาอะไร
เขาติด
เซนเซอร์
อะไรวะ
เออ
อะไรอะ
กูเริ่มงงเฮ้ยกูตามไม่ทันว่ะ
เหรอ
ครับ
ฐานที่เข้าใจแล้วกัน
อะไร อะไรเขียนอะไรเขียนอยู่เขียนเขียนใน iPad อยากรู้ พิมพ์มาอยากรู้ท่านผู้ชมไม่ต้องรู้อะไรตอบผมหน่อยในรายการมีผู้ชายแท้กี่คนฮะ
ผมไง เอ้า
เฮ้ยล้างท่อล้างท่อ
ไหนวะล้างท่อ
ล้างท่อนนล้างท่อ
ล้างท่อคืออะไร
ล้างท่อคืออะไรคืออะไรตอบ
ใกล้เคียงกับล้างตู้เย็นหรือเปล่า
เป็น toilet bomb อะไร
เอ้ยแล้วละ
feel นั้นปะ
ฮะ
feel นั้นปะ
ล้าง
feel นั้นใช่ปะ toilet bomb อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
แล้วล้างตู้เย็นคืออะไรวะ
ไอ้
อันเดียวกันปะ
ก็ล้างตู้เย็นก็ขัดตู้เย็นไงให้สะอาด
ไม่รู้อ่ะฉันแบบฉันเป็นผู้หญิงมาแต่กำเนิดก็เลยแบบ
อ๋อ
ก่อนแช่ผัก
ไม่ค่อยรู้
<laughs>
อะไรเฮ้ยมันศัพท์มันเยอะมากจนฉันไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรกัน เออตอบนิดหนึ่งได้ปะ
เออ
ก็ล้างตู้เย็นก่อนแช่ผัก
เอา
แล้วก่อน
แม่งเหมือนว่ายิ่งถามแม่งยิ่งเพิ่มศัพท์ให้กูเว้ยเฮ้ย
คือมันมี step มากขึ้นไงต้องล้างตู้เย็นก่อนแล้วต้องหาผักมาแช่อีกไง
ใช่
เออ
เออผักนั้นก็อย่างเช่นมะเขือยาวอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้น็อต
เอ้า
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้เราลองมาคิดมา
ว่ายังไง ว่า
หัวข้อ SMS วันนี้ก็ไม่มีด้วยเราลองมาคิดมาวันนี้แก่นของรายการเราคืออะไร
เอาไหมนี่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 พี่วอเขาจัดมาให้แล้ว
ใช่10 10ข้อดีของคนโสด
ใช่ข้อดีของการเป็นโสดยังไงครับยังไง
แต่เคยมีคนถาม มีคนถามฉันบ่อยมากว่าเฮ้ยครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วอ่ะมึงยังไม่เข้าเนื้อหาอะไรเลยเฮ้ยอยากจะบอกว่ารายการนี้อ่ะไม่ให้มีสคริปต์ค่ะคิดอะไรอยากพูดอะไรพูดเลยเพราะว่าเรื่องของเรื่องแม่งมีแต่เรื่องแบบผัวเมียหมดเลยค่ะ
ว่า <laughs> ครับ <laughs>
เรื่องอะไรที่แบบว่าสามารถแบบโจผู้ชายเข้าตัวได้กูเอาเลยอ่ะ
เฮ้ยก็รายการเนื้อคู่ไง
เออ
ขอแค่นั้นพอ
ก็ถึงว่าเนี่ยมีแต่ผู้ชายมาหาเจ๊หมดเลยเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรขอแค่นั้นจบฉันตอบสนองตัณหาตัวเองจบค่ะ
<laughs> อ่ะโอเค
โอเคมา
จัดต่อมา
ขอเรื่องไอด้าหน่อยได้ปะ
ไอด้าเฮ้ยมันเป็นประเด็นหนักมาก
จัดไป
เฮ้ยแล้วก็มีเรื่องเต๋ออีกอะอยากไปหมดเลยอะ มันอยากหลายเรื่องแล้วไหนจะเรื่องใบเตยอะ
อ่ะ
เรื่องใบเตยเห็นป่ะที่นางถ่ายรูปในไอจีอะถ่ายรูปหมานะถ่ายรูปหมาแต่ว่าใกล้ใกล้ใกล้หมีอะ
ใกล้หมีไหน
ถ่ายรูปหมาใกล้หมีเพราะนางใส่ขาสั้น แล้วหมาอยู่บนหมีหมายืนบนหมี
<laughs>
อ่ะ
แล้วนางถ่ายรูป
อ่ะ
แล้วเขาก็เลยถามกันว่า
เขาจงใจและนั่นคือจุดขายของเขาตั้งแต่แรกหรือเปล่า
นางอยากจะโชว์อะไร แต่เอาจริงๆนะฉันดูในรูปฉันไม่รู้สึกว่ามันสื่อถึงเรื่องนั้นเลยนะเว้ย ฉันไม่รู้สึกเพราะฉันเคยทำ
อืม
อ่ะ
เธอทำอะไรเธอถ่ายอะไร
ฉันก็ถ่ายเหมือนกันแต่ว่าถ่ายฉันใส่ขาอ่อนไงถ้าขาอ่อนฉันสวยฉันมั่นใจเพราะว่าฉันหลอกตัวเอง
อ๋อ
ไหนโชว์โชว์โชว์ซิโชว์ซิ
ฉันเชื่อ คือจะถอดตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแต่เอาง่ายๆว่าฉันหลอกตัวฉันเองจนฉันเชื่อไม่ต้องมีใครบอกฉันหลอกตัวฉันเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่รอดูรูปรณรงค์มะเร็งปากมดลูกอยู่นะ
ได้
<laughs>
เฮ้ยบางทีก็แบบว่าจะไม่มีแล้ว
เออ
รู้สึกว่าแบบแก่ไข่ฝ่อหมดแล้วอะไรอย่างนี้
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก่อนใครจะเปิดประเด็น ใครจะเป็นคนเริ่ม
เอาของใคร
ย้อนกลับมาอีกแล้วเห็นไหมฉันไปเร็วมากเลย
ไอด้าก่อนไงไอด้า
ไอด้า
อ่า
เอาโน้ตตรงพระรามสามมาเหรอ
อะไรนะ
ไอด้า
เออชิปไม่รู้เรื่องว่ะ
เฮ้ยทำไมมันตาแว
<laughs> คือ
วอะ
ที่ไหนวะ
เจ๊เจ๊ทำไมเจ๊รู้เยอะจัง
พอดีเคยทำงานอยู่ที่นั่นมา 2-3 ปี
อ๋อ
ตอนนี้แบบว่าผ่อนบ้านผ่อนรถหมดอะไรก็เลิกแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อะไรอ่ะเป็นคนจังหวัดอะไรโยชิหน้ามันเป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดอะไร
แล้ววันนี้เราไม่เผาเขาหรอ
อ๋อผมจบจากสุราษฎร์มาแต่เป็นคนกรุงเทพเนี่ยอ่ะ
เขาถามว่ามึงเป็นคนจังหวัดอะไร ไม่รู้เรื่องอ่ะ
เป็นจังหวัดอะไรวะ
สมองไม่ดี
กรุงเทพไงกรุงเทพ
กรุงเทพใช่ไหม
เออกรุงเทพ
เออ
ก็บอกไปแล้วบอกว่าเป็นคนกรุงเทพ
แล้วเดี๋ยวก่อนไปเรียนสุราษฎร์มากี่ปี
ตั้งแต่ป.3 อะครับก็10 ปี
10 ปี
ใช่
ได้อะไรกลับมาบ้างนี่
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ปัจจุบันกูยังถามเลยกูได้อะไรบ้าง
ได้นี่ได้แฟนคลับ ได้แฟนคลับ ได้แฟนคลับได้แบบชนงชนีแล้วได้อะไรอีกความรู้ได้มะ
เอ้ยไม่ชะนีเพิ่งมาได้ตอนอยู่มหาลัย
ไม่ได้แบบไหน
เอาแต่
อ่ะถามเลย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 เนี่ยถามเลย
อาจจะเอายังไง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่าจัดมาจัดมาจัดมา
ไหนไหน
ต้องบอกว่าก่อนติ้วอะคุยยังไงถึงได้
อ่ะ
เดี๋ยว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 
ไป
อ่า
ไหนบอกกูแต่แล้วว่าจะไม่แฉจะไม่แฉ
ไม่แฉถามเฉยๆว่าได้ชนีได้แบบ
เฮ้ยทำไมไม่ใช่แล้ว
ใช
ไหน
่
แบบได้คุยบ้างอะไรได้คุยอ่ะ
ไม่ได้คุยแบบยังไงได้ยังไงมา
อ๋อส่วนใหญ่
เจอที่ไหน
ส่วนใหญ่เอาพูดตรงๆส่วนใหญ่ผมไปเจอในผับเจอแบบไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเจอ
อ่าเจอที่ไหน
ไม่ลงไม่เรียนไง
อะไรเจอแล้วผับผับอะไรนะเจอแล้วผับผับ
เรียนเรียนเรียน
เจอ
อะไร
ไม่ใช่ผับผับไม่ใช่ผับผับผับอย่างเดียวพ
แล้วผับ
<laughs>
อ
อ๋อรอแล้วสเปคเป็นไง
โอ้ผมก็ไม่ชอบอะไรมากผมดูผู้หญิงที่นิสัยก่อนนิสัยขาขาวนิสัยนมใหญ่
เฮ้ยมันนิสัยยังไงวะ
อ๋ออ๋อ
เขาเรียกคุณ ลักษณะไหม
เอาเหรอ
นิสัยขาขาวนิสัยน้องอย่างมันไม่คนละลักษณะ
เข้าใจมาผิดตลอดตอนนี้
แล้วนิสัยอย่างนั้นเจ๊ผ่านไหมเจ๊ผ่านไหม
กูไม่ได้ตั้งแต่นั้นแล้วล่ะ
ชิบหายแล้ว
แสดงว่า
เดี๋ยวรอไปทำก่อนรอไปทำก่อน
ถ้าผู้หญิงนิสัยดีเยอะก็โอเคดินิสัยดีเยอะ
ตุ๊กกี้ไง
อะ
จืดจืดอ่ะ
ไม่อยากจะบอกก่อนว่าเออส่วนใหญ่คนเราอ่ะส่วนใหญ่ก็เจอครั้งแรกก็ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย
อืม
อ่ะแต่ต่อไปเราก็ดูที่นิสัยว่าเข้ากันได้ไหมแต่
อ่ะ
เข้ากันได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็เข้ากันได้แหละ
ๆมันก็เข้าก็ได้หมด
ใช่
ส่วนใหญ่ก็เข้ากันได้แหละ
ส่วนใหญ่ต้องเข้ากันได้
เออส่วนใหญ่ก็เข้าก็ได้หมด
เออ
อันนี้เป็นแบบเป็นอะไรที่ฉันพูดมาเสมอว่ายังไงก็ได้ขอให้เข้ากันได้ดี
เฮ้ยเฮ้ยโทษนะ
โอเค
อ่ะ
บางทีก็เข้าไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มัน
ทำไมอ่ะ
โอ้
ทำไม
ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป
อ้า วโอ๊ยกูละเบื่อละเบื่อไอ้พวกผู้ชายมีความมั่นใจสูงอยากจะรู้จริงๆเลยว่าใครไปเสริมสร้างความมั่นใจให้มึงเนี่ย
เปล่า เปล่าเปล่านึกว่าเปิดมาแล้วแบบ งู
หนูอะไร
งูหลาม
งูไงเปิดมาแล้วงูไง
จิ้งจก
งู
งูอะไรครับ
งวงช้างอ่ะตวัดจะละเข้าไม่ได้
เหรอ
โอ๊ยจริงๆแล้ว มันมีคนเสริมสร้างความมั่นใจกูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าใครไปสร้างความมั่นใจให้มันนะเอ้ยแล้วก็อะสเปคอ่ะเล่ามาถึงสเปคสิแล้วจะให้ฉันถามคนเดียวเหรอ
อ่ะทำไมอ่ะ
ดูฉันเป็นแบบชนีการโลกอะถามเออ
โอ้นะก็ไหนๆก็เป็นผู้ชายแล้วเจ๊ก็ถามหน่อยนะ
อ่ะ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 
อ่าจัดมา
ในนามของผู้หญิงที่
สเปคสเปคสเปค
สเปคเหรอผมก็ชอบผู้หญิงขาวขาว
อืม
ขาว
ขาวขาวๆตัวก็อย่างน้อยอย่าสูงมากกว่าผมอ่ะ
อืม อืม
ๆต้องตัวเตี้ย
อ่ะงั้น
อ่ะ
กว่า
ยืนยืนยืนนี่ยืน
เอาผ่านมาเจ๊
อย่าสูงมากกว่าเอากูถอดถ้ากูถอดกูต้องถอดส้นสูง
เอ้ย เอ้ย ถอดอะไรนะ
ถอดส้นสูง
เอาถอดส้นสูง
ไม่กูว่าคงไม่มีอะไรถอดให้โชว์หรอกนะ
โอ้ย
จริงๆถอดไปก็อาย
ถ้าถอดปุ๊บรณรงค์เลยอ่ะ
แต่ถามว่าดีดีไหมก็ดี ก็ดี
<laughs>
แบบอะไร ฟิลเป็นแบบไหนครับ พี่น่ารักอะ
เอาแล้วเอา
เอาแล้วไง
ฟิลเป็นแบบไหน
แล้วเอาแล้วไง
เอาแล้วไง
นี่
คือพี่น่ารักครับ
ฟิล ไม่ฟิลสาวขนาดนี้ดูไม่ออกเหรอจ๊ะ หรือว่าจะต้องให้ฟิลมาตัดมาสคาร่าโชว์
เขาอาจจะแบบว่าเป็นแบบว่าแมนแมนเตะบอลก็ได้นะ
เออ
เออ
เออแมนแมนเตะบอลแต่งหญิงอะไรอย่างงี้
ไม่ เดี๋ยวก่อน
ยังไงครับ
น็อตนี่มีปัญหาอะไรกับฉันไหมเนี่ย
อะไรไม่เหรอ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้รถติดมาสายกว่าฉันนิดนึง
ใช่ถูกต้อง
แล้วมันก็ยังไม่ยอมพูดนะยังไม่ยอมพูดนะ
ขอชาร์จพลังก่อนได้ไหมพอดีแบบว่า
ปล่อยฉันจ่วยอยู่คนเดียวเลยนะ
<laughs> ก็พอดีเห็นวันนี้ผู้ชายเยอะไงก็เลยปล่อยเจ๊เล่นก่อน
อะไร ญี่ปุ่นทำไมวันนี้ไม่มา คิดถึงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวญี่ปุ่นใครวะ
ญี่ปุ่นเขาบ้าแล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เอาแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายตามยายตาม
เฮ้ยไอดอลไอดอลเลยจริง
ญี่ปุ่นผู้หญิงผู้ชาย
อะไร
ๆผู้หญิงสิ
ผู้หญิง
เฮ้ยน่ารักเปล่า
โอ้
น่ารักโคตรนี่ไงมีคนถามมาเลยนี่
เอ้า
นี่บางที
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพลาดได้ไงวะ
จริง
ไม่ไปเปิดดูใน YouTube ไปตามดูนะจ๊ะเนื้อคู่ on TV
ญี่ปุ่นยายตาม
NERKOO
อ๋อ
on TV
ๆอ่า
ญี่ปุ่นนี้คืออายุเท่าไหร่
ญี่ปุ่นอายุเท่าไหร่วะ
อายุเท่าไหร่20เท่าไหร่วะ
23
ประมาณ
22
20อะไร
นั้นน่ะ
เฮ้ย
23
รุ่นเดียวกับผมเลย
รายการประมาณนี้
เออถูกต้องสเปคแล้วสเปค
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ผู้หญิงอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
เอาผมยังไงก็ได้เออ
ขอให้เข้ากันได้ที่มันบอกอะมุก
เอาละ
มันก็
เข้า
เดียวกันเลย
เข้าได้หมดนะ
กัน
ไม่แต่เอาจริงๆถามญี่ปุ่นมันบ้างไหมว่ามันชอบไหม เผลอๆตอนนี้มันนั่งดูอาจจะแบบ
นั่งดูอยู่
ก็ไม่อยู่ให้ถามอะสิ
นอตเจอสองหนุ่มประกบเงียบเลยนะแน่ใจได้ไงคะว่าเป็นสองหนุ่ม แน่ใจได้ยังไง
เฮ้ยผมนุ่มผมนุ่มอยู่
ไม่ใช่นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่า
ก็เจ๊พาหนุ่มๆมาถ้าผมแบบเฉาเลยอ่ะเจ๊ไม่พาสาวๆมาให้ผมบ้างอ่ะ
ผีกระชากกูไปไกล เฮ้ยชนีไม่ถูกใจฉันจริงๆอ่ะ เฮ้ยใครที่อยากจะไปเป็นพิธีกรแทนฉันขอให้ถูกใจแทนฉันเฮ้ยอยากจะโวยวายโวยวาย
<laughs>
ป่ะเขากลัวหรือเปล่าเขา
โวยวายก็ได้แต่แบบ เฮ้ย
อะไรครับ
ไม่กล้ามาหรือเปล่า
ไม่มาเลยมาเลยเปล่าส่วนใหญ่เจอแต่ชนีแอปไง
กลัว กลัวหัวเจ๊ทิ่ม
แอบยังไงแอบยังไง
เดี๋ยวแบบ ค่ะ
<laughs>
ค่ะก็แบบอย่างว่าตอนนี้นะคะเรามาพบกับช่วงนี้ค่ะเนื้อคู่อะไรที่ฉันไม่อยากได้แบบชนี prop อะแบบ
ต้องโวยวาย
อ่า
เป็น
ใช่ปะ
คือแบบเฮ้ยไม่ต้องแต่จริตอะอยากจะมาแบบ
อ่า
เราไม่ต้องกลัวเฮ้ยแต่ละคนกว่าจะมานี่แบบกลัวกลัวกลัวกับแบบสดอย่างเงี้ยเล่นสดแล้วกลัว dead air
อืม
แต่ฉันอยากจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งนะเว้ย
อ๋อ เขากลัวเจ๊ถามเรื่องผัวเขา
ไม่อ๋อเหรอ
ว่าประเด็น
ป่ากลัวเขาเอาผัวมาแล้วก็
แสดงโอ้โห
กลัวเอาผัวมาโดนแย่งอะไรอย่างงี้เหรอเฮ้ยตะกี้ได้ยินคนเขาพูดกันประเด็นเรื่องเมียน้อยเมียหลวง
ครับ จริงเหรอ
บอกว่าอยากเลิกเป็นเมียน้อยแล้ว feel ประมาณเนี้ย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยใครอะใครอะใครอะ
เมียน้อยเขาไม่ได้เลิกเขาให้แย่ง
เขาคือใคร
อะไม่รู้จักฉันก็แบบฟังมันผ่านอะไรอย่างงี้
อ้าว อ้าวเจ๊
ฟังมันผ่าน
มันเลิกเป็นกันได้ด้วยเหรอเมียน้อยแล้วขยับ skill ขึ้นมาเป็นเมียหลวงอย่างเงี้ย
ก็ฆ่าเมียหลวงก่อนเนี่ย
โอ๊ย ถ้าขยับ skill มันจะเรียกเมียน้อยได้ไง
เหมือนเลื่อนขั้นใช่ไหมเลื่อนยศ
เรื่องจะมันก็ต้องเนี่ย
เมียหลวงหนึ่งเมียหลวงสองอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เดี๋ยวไว้ฉันไปทดลองก่อนเดี๋ยวแบบ <laughs> search หาป่าค่ะเฮ้ย
ทดลองนี่คือยังไงจะเป็นเมียน้อยก่อนแล้วค่อยเลื่อนขั้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ลองดูก่อนถ้าเกิดว่ามันทำได้นะถ้าทำได้ก็จะมาบอกต่อกันถ้ามันสนุกดีก็จะมาบอกต่ออะไรอย่างนี้แต่วันนี้ตอนนี้แบบแค่ผู้ชายเข้ามายังไม่มีเลยค่ะจริงๆ
อ่า นี่ไง
เฮ้ยไหนบอกว่ามีคนโทรมาเยอะแยะ
คือประมาณว่าโทรมาแล้วแบบว่า <laughs> ทำเสียงหื่นใส่อะไรประมาณเนี้ยจริงๆแล้วบางทีโทรมาถามแบบว่าเรื่องครีมอยากจะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่เป็นตัวแทนขายครีมใครอยากจะซื้อครีมนะคะไปที่นี่เลยเว็บไซต์ J j u s n e ไปหาดูเอาเองนะคะไม่ได้ขายค่ะจริงๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโทรมาหื่นนี่โทรมาหื่นยังไง
เอออยากรู้เหมือนกัน
แบบอย่างงี้ป่ะพูด
มันจะรู้เลย
ไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อย
เขาโทรมาทำร้ายตัวเองให้เราฟัง
ทำร้ายตัวเองให้เราฟัง
ทำร้ายยังไง
ทำร้ายตัวเอง
ใช่
เลยทีเดียว
ยังไงมันทำร้าย
บาง
ยังไง
ตัวเองยังไงอะ
ทีไม่ต้องถามบางทีมันออกไม่ได้มันจะให้รายการโดนปิดไง
<laughs>
มันก็รู้ๆกันอยู่ได้รายการโดนปิดหรือไง
เอ้ยทำไมเขาเรียกทำร้ายตัวเองอะ
ก็ทำร้ายตัวเองบ้าเขาอาจ
ได้
เฮ้ยแบบฆ่ากรีดนะเออ
จะกรีด แขนตัวเองหรือเปล่า
เออ
ก็กรีดแขนตัวเองแล้วก็ซีซาซีซากันไปแล้วในที่สุดเลือดสีขาวเขาก็ไหลออกมาจบ
เอาไว้อันนั้นเขาเรียกชอกกันช่าง
เอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้ผู้หญิงไม่รู้จริงๆอันนี้ถ้าจะดีเนาะถ้าเอาไว้ที่หัวดีใช่ไหม
ปิดหน้าเลยไหม
ฮะ
ปิดหน้าเลยไหม
มันปิดไม่ได้มันไม่ถึงอะ
อ๋อ
โอ้ยแต่ผมโอ้
เฮ้ยเข้ากับเทศกาลเลยว่ะเฮีย
ทำไม
ผี
<laughs>
วันนี้ก็เลือกกันไปแล้วแล้วกันถ้าเกิดว่ากวนตีนกันขนาดนี้นะคะ
อ่า
ให้ส่ง SMS เข้ามาเลือกเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่าเดี๋ยวที่บ้านเขาจะส่งกันมาว่าอะไรว่าจะเอากาฟิลหรือว่าจะเอาสังอะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันช่วงแบกสางกับเนื้อคู่สไลด์อ่ะ